ดี Tanghulu ในตอนที่ 4 แล้วนะคะ ในธีมอลิสกับพี่มอลลี่จัง เดี๋ยวพี่มอลลี่จะต้องไปซื้อโต๊ะนะคะ โต๊ะที่เป็นน้องอลิส สาวๆอลิสจะเป็นธีมใหม่นะเข้าวันนี้นะคะ วันที่ 31 เดือน 1 ปี 2024 เพราะฉะนั้นในเกมนี้พี่มอลลี่จะบอกว่ามันปล้นทรัพย์จากเรามากมาย เพราะว่ามันพยายามออกของที่มันโดนใจพี่มอลลี่ จริงๆแล้วพี่มอลลี่เป็นคนไม่ชอบสีฟ้านะ ชอบสีชมพู แต่พอดีว่าธีมมันพาไปเพราะว่าเป็นน้องอลิส และอลิสก็ต้องผจญภัยในดินแดนมหัศจรรย์สวยงาม เพราะฉะนั้นพี่มอลลี่ก็ต้องซื้อ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีฟ้า ก็ต้องซื้อเพราะพี่โดนน้องกระตุย แล้วก็เค้ก Eat Me กับนม Drink Me นะคะมาแล้วก็ทำให้พี่มอลลี่ต้องซื้อจนได้ พี่มอลลี่ก็เก็บตังค์ซื้อนะ ก็บาบอนั่งทำเบเกอรี่ไปนะคะ จนมันเต็ม เพื่อจะได้น้องอลิสมา โอเค เพื่อความไม่เสียเวลานะคะ เราไปดูกันว่าโต๊ะเนี่ยมันจะออกมาสวยขนาดไหน 1,600 บาท อ่ะ โอ้โห ในที่สุดพี่มอลลี่ก็เป็นอลิส girl เรียบร้อยแล้วนะคะในวันนี้ เรียบร้อยสมบูรณ์แบบอลิส girl ก็จะอยู่รวมๆกันมูลค่าก็จะอยู่มากันไม่เกิน 20,000 นะคะ 20,000 ดอลลาร์ <laughs> โอเค เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ กับพี่มอลลี่ว่ามันจะมีของเล่นตัวใหม่อะไรมาให้เราเล่นในการไปเคลือบน้ำตาล โอเคสำหรับเกมนี้นะคะ ขอบคุณที่มาวันนี้ โอ้โห น่าเกลียดมาก เขาบอกว่าพี่มอลลี่เพิ่งตดเหรอ อะไรอ่ะ เขาต้องการสตรอเบอรี่ผสมกับบลูเบอรี่ โอเค ได้เลย
Games to play on the toilet part 2.
นี่อะไร มาถึงก็บังคับเลยนะ ยังไม่ได้ขอค่าขนมเลย ก็บังคับให้ดูแล้ว ยังไม่ได้ขอ VIP ยังไม่ได้ขอแคชอะไรเลยมา โอเค ก็เป็นสตรอเบอรี่ผสมกับอันนี้ แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็ผสมกับอันนี้ เดี๋ยวก่อน ไปดูก่อนว่ามีอะไรมาใหม่ไหม มีไหมสาวๆ ไม่มีเนาะ อลิสมันไม่มีมาใหม่อ่ะ โอ้ นึกว่าจะมีขวดนม หรืออะไรน่ารักน่ารักมาใหม่ แหม ไม่มีอะไรมาใหม่เลย ควรจะมีขวดนมนะ หรือว่าเค้กอะแต่ว่าอย่างว่าจะเอาเค้กเนี่ย จริงๆเอาข้าวปั้นไปเคลือบน้ำตาลมันก็ดูแปลกๆ จริงๆถ้าเอาเค้กมาก็ได้นะ เอาเค้กไปเคลือบน้ำตาลอะไรอย่างงี้ไงอ่ะ อย่างนี้ละกัน ถูกต้องไหมโอ้พระเจ้าเนี่ยอะไรเกมอะไรเนี่ย มาให้เล่นพี่มอลลี่ก็เล่นนะ ยิงมาลงแมลงวันก็ยิงอะ โอเค แค่นี้พอ <laughs> จะไปกิน Tanghulu ฮะ น้องอลิส อ่ะ ถูกใจไหมคะ คุณสปอนเซอร์ค่ะ <laughs> มอลลี่ดอลลี่คือถังหูลู่ในชีวิตของฉัน 10,000 ทับ 1,000 1/10 สมบูรณ์แบบเลยเหรอ ว้าว คุณเก่งมากที่ทำมันได้ปัญญาอ่อน <laughs> เนี่ยเหรอคะ เก่งมาก โอ้โห พระเจ้า อ้าว นี่ไงได้แล้ว 300 โอเค เสียงเพราะมาก ฉันชอบเสียงที่กรอบ เอาทั้งกำปั้นเข้าปากได้ไหม แล้วมันจะเอาเข้าได้ไหมล่ะ พูดอะไรเนี่ย มันจะเอาเข้าได้ยังไง โธ่เอ้ย ฉันชอบเสียงที่กรอบ นี่ มุกบางในตำนานวันนี้ บ๊ายบาย จบแล้ว เป็นมุกบางที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก นี่ ได้ 5.4 นี่เพราะพี่มารีจะบอกว่ามันจะเอากำปั้นมาเข้าไปได้ยังไง ถ้าจะให้กินน้องกระตุ๋ยเข้าไปก็พอจะได้อยู่นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวพี่มอลลี่ได้ของใหม่มาอย่างหนึ่ง เดี๋ยวจะไปโชว์ก่อน ก็คือหัวใจค่ะ พี่มอลลี่ได้หัวใจมาใหม่ เพราะงั้นเดี๋ยวพี่มอลลี่จะไปทำหัวใจซิว่ามันจะออกมาน่ารักแค่ไหน มอลลี่ดอลลี่น่ารักขอบคุณมากค่ะ ไม่เอาแล้วกระลงกระลอกอะไรไม่เอาไม่ต้องมาให้ดูโฆษณาแล้วน่าเบื่อ นี่ เอาหัวใจแบบล้วนๆล้นๆไปเลย ใส่ได้กี่เม็ดเนี่ย ถ้าหัวใจล้วน น่าจะ4เม็ดหรือเปล่า นี่ หัวใจวิบวับ เขาเห็นว่าพี่มะลิจะทำถังหูลู่หรือไง ถึงส่งซิงค์มาเนี่ย ส่งหม้อนึ่งมาให้เฉยเลยอ่ะ เพราะพี่มะลิยังไม่เคยกดเข้าไปดูหม้อนึ่งเลย มันขึ้นมาโฆษณาได้ไงวะ อยู่ๆก็เอาหม้อนึ่งมาโฆษณาเรา คิดว่าพี่มอลลี่จะตุ๋นปลาหรือไง เนี่ยอะไรอีกวะ โฆษณาเยอะเกินไปนะเกมเนี้ย โอ้ย เวอร์เกิน ถ้าไม่ได้325บาทจากฉันเนี่ยคือจะให้ฉันดูแต่โฆษณาใช่ไหม ก็คือแบบ ถ้าเธอไม่จ่าย325บาทนะมอลลี่ เธอเล่นเกมของฉันมาถึงวันที่7นะ เธอต้องจ่าย300กว่าบาท เพื่อจะไม่ต้องดูโฆษณาอย่างนั้นหรือเปล่า บ่นไม่หยุด <laughs> ช่างสวยงาม <laughs> ฉันรักถังหูลู่จริงๆ สีสันสุดยอดเลยใช่ไหมคะ <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะ สู่สมาคมชาวกิน ถังหูลู่ที่เป็น mini heart โอเค อุ๊ยตาย กินหัวใจแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ โอ้พระเจ้าช่างสวยงาม โอ้พี่มะลิสวยงาม โอ้กินหัวใจแล้วมีความรักว่างั้นเถอะ นั่นมันต้องการให้พี่มอลลี่ทำไมมอลลี่ถึงกินเก่งจังก็ดูหุ่นพี่มอลลี่ซะก่อนสิ มอลลี่คุณเพลินมากใช่ไหมใช่สิ ดูหน้าอันกุ้มกิ่มของพี่มอลลี่ซะก่อนมันคือความสุขของการได้กินของพวกนี้ลาก่อน จะสั่งทางฮูลูค่ะ เชิญเลยค่ะ แต่ต้องติดโค้ดโอ้ 8.9K พี่มอลลี่โคตรรวยอ่ะ บอกเลยนี่มันรวยตัวจริงอ่ะ โอ้ถ้าไม่รวยตัวจริงนี่มันไม่ได้ขนาดนี้เลยนะ สาวๆพี่มอลลี่มีตังค์1,000นี่สาวๆถ้าจะเล่นก็มาเล่นนะเพราะว่ามันมีอัปเดตอ่ะพี่มอลลี่จะพยายามทำอัปเดตให้นะอันไหนไม่สวยพี่มอลลี่ไม่ซื้อนะอันไหนที่น่ารักพี่มอลลี่ถึงจะซื้อนะอย่างเช่นน้องอลิสเนี่ยโดนน้องอลิสตกแล้วก็เข้ามานะคะถ้าชอบน้องอลิสก็มาเอาแล้วกันแค่นี้พอนะวันนี้คลิปสั้นๆไม่ต้องยาวมาก ไม่มีอะไรใหม่แล้วมั้งในวันที่7เดี๋ยวพี่กลับมาใหม่ถ้ามี costume น่ารักน่ารักนะพี่จะกลับมาเพราะว่าเราจะสะสมคอลเลกชัน ของน้องลูลูไปด้วยกันน้องลูลูเคยผมเขียวเนี่ย <laughs> ไปแล้วค่ะ